โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อ พบกับคุณพ่อจอยนะครับ ในมือของผมก็คือ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำงานประดิษฐ์กันในวันนี้นะครับ คือผมเคยสอนทำหัวเจ็ตไปแล้ว หัวเจ็ตคืออุปกรณ์ที่จะใช้เพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟหรือบ่อปลาทองก็ตาม คลิปนี้นะครับ ผมจะทำให้ง่ายกว่านั้นอีก ฉะนั้นงบประมาณที่จะใช้วันนี้ก็คือ บอกเลยว่า0 บาทนะ0 บาทมีอะไรบ้างผู้ชมอะ อย่างแรกนะครับ เศษท่อ PVC ตัวนี้ผมใช้เป็นท่อบางนะครับ ท่อบางๆขนาด6 หุนหรือ 20 มิลนะครับ ยามพอตัดแล้วตัดผิดตัดพลาดเศษเหลือๆเขาก็เก็บไว้ใส่ประโยชน์ได้นะครับ 2 ตะปูตอกอะไรก็ได้ผู้ชมขอให้มันเป็นตะปูเป็นเหล็กนั่นแหละนะครับ หรือผู้ชมจะใช้เหล็กรูอะไรแหลมๆก็ได้นะครับเราแค่เอามาลนไฟเพื่อเจาะรูเท่านั้นเองนะครับ 3 ใบเลื่อยครับ ผมใช้ใบเลื่อยเน่าๆเก่าๆเลยนะครับ สนิมกินหมดแล้ว แล้วก็อย่างสุดท้ายครับปากกาที่มันไม่ออกแล้ว ขันจะเอาออกแล้วมากมันก็เสียดายเนาะโฟกัสไม่เอ่ยปากกาอะไรก็ได้ผู้ชม ขอแค่มันแบบ มันเป็นแบบ ถอดสปริงได้อะเนี่ยถอดสปริงได้ก็พอนะครับ อันนี้มันหักแล้วด้วยเนี่ย แค่นี้ แค่สี่อย่างนี้สามารถทำหัวเจ็ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกซิเจนที่ได้เนี่ยมันจะเยอะมันจะมากมันจะน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับแบบเก่านะ ขั้นตอนแรกเลยผู้ชมเอาปากกามานะครับปากกาที่เราบอกว่าเราไม่ใช้แล้วนี่แหละนะ ผู้ชมแทงอันนี้ออก แทงเอาส่วนด้านในมันออกนะครับ ไม่ได้ใช้ละทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยอันนี้ทิ้งไปเลย อันนี้ก็ทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้แล้วนะ ครับที่เราต้องการมีแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาตัดครับตัดด้วยใบเลื่อยของเรานี่แหละผู้ชมใบเลื่อยเก่าๆห้างๆของเรานี่แหละเราจะตัด ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้น้องๆทำเองได้นะครับน้องๆทำตามได้จะไม่มีอะไรที่อันตรายนะครับยกเว้นขั้นตอนของการใช้เตาแก๊สอะ ขั้นตอนของการใช้เตาแก๊สเนี่ยยังไงให้ผู้ปกครองเนาะ สอดส่องดูแลหน่อยละกันนะครับ เราตัดเฉยๆอย่างนี้แหละผู้ชมตัดเฉยๆอย่างนี้แหละ จากนั้นเปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เอาตะปูเนี่ยลนไฟทิ้งไว้นะครับให้ร้อน ขั้นตอนนี้ผมย้ำนะถ้าเกิดน้องๆทำเองนะครับไม่ควรนะควรอยู่ในความสอดส่องดูแลของผู้ปกครองนะครับ เสียงน้องก๋วยจิ๋งร้องแว่ๆแล้ว พอมันร้อนได้ที่แล้วเราเจาะรูเข้าไปนะครับเราเจาะแค่ฝั่งเดียวนะผู้ชมนะเจาะฝั่งเดียวนะครับ เจาะอย่างประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็คว้านรูครับคว้าน ไม่ต้องรีบนะครับถ้าเกิดเล็กอ่ะเราค่อยๆคว้านได้แต่ถ้าเกิดมันใหญ่ไปแล้วอ่ะ มันจะกลับมาแก้ไม่ได้นะครับแค่เราต้องการให้รูเนี้ยเนี่ย เสียบปากกาเข้าไปได้เท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้ขนาดเดี๋ยวผมจะ คว้านต่อหน่อยนะ ในขั้นตอนนี้นะครับสำคัญนะ เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจกันง่ายๆผมจะใช้ปากกาเมจิกนะครับเขียนไว้ ครับ เราจะให้น้ำออกฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ ครับเราให้น้ำออกฝั่งนี้นะครับน้ำเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ ดังนั้น ไอ้เจ้าเนี่ยนะครับเจ้าปากกาของเราเนี่ย ผู้ชมเห็นรูไหมรูที่ มันมากับปากกาอยู่แล้วเลยนะครับ ผู้ชมเอารูเนี่ย หันออกอย่างนี้นะ ครับเอารูหันออก ไปทางด้านที่น้ำออกและลมออกนะครับเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยรูตัวเนี้ย ลงไปมิดเลยนะผู้ชมนะ จะเป็นแบบนี้นะผู้ชม นะครับ แน่นๆเลยนะครับ ตรงเนี้ยผู้ชมตรงเนี้ยผู้ชมถ้าเกิดผู้ชมเจาะรูหนักมือเกินไปนะครับรูมันจะใหญ่เกินไปแล้วมันจะไม่แน่นแบบนี้นะครับ คือตอนที่เราเจาะน่ะ ท่อ PVC มันโดนความร้อนนะครับท่านั้นเราทำรูเล็กๆไว้แล้วค่อยๆยัดลงไปนะครับมันจะแน่นพอดีเลยผู้ชมแต่ถ้ามันไม่แน่นผู้ชมก็ลองหากาวมาทาแล้วกันนะ ทีนี้ ลูกศรนะครับที่เราทำไว้มันจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเราเสียบเข้าไปเนี่ย ลูกศรน้ำออกแล้วก็หันไปทางน้ำออกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป และที่สำคัญนะผู้ชมนะ เสียงเงียบมากๆด้วยนะครับ เสียงเงียบกว่าแบบท่อสามทางอ่ะเพราะว่ารูตรงนี้มันเล็กมากๆนะครับเห็นไหม เสียงก็เลยเบาตามไปด้วยนะครับถ้าผมอุดเนี่ยคือเสียงไม่มีเลยนะแต่ว่าก็ฟองก็จะไม่ออกเหมือนกัน เห็นไหม <laughs> ง่ายไหมผู้ชมโคตรง่ายเลยนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะผู้ชมนะสำหรับใครที่ทำแล้วมีน้ำพุ่งออกมาจากฝั่งนี้นะครับ เป็นได้สองอย่างหนึ่งถ้าพุ่งแรงๆปิดๆเลยนะครับเกิดจากผู้ชมหันไอ้รูของปากกาน่ะไปไม่ถูกทิศนะครับเราจะต้องหันรูปากกาแย่ไปทางนู้นนะ ครับ สอง มันแค่ซึมๆออกมานิดหน่อยอันนี้แปลว่าตอนผู้ชมเจาะรูแหละผู้ชมเอาเล็กห่อนๆน่ะเจาะหู้เข้าไปน่ะรูมันใหญ่เกินไปนะครับเราเจาะแต่น้อยๆผู้ชม คือท่อพีซีโดนความร้อนนะครับมันจะมีความหยุ่นๆอยู่แล้ว เราก็ให้มันฟิตที่สุดอะแล้วก็เอาปากกาแทงเข้าไปตอนที่มันยัง ร้อนๆอยู่นะครับมันจะยืดหยุ่นได้พอมันแห้งแล้วมันจะแน่นปึ๊กเลยผู้ชมจะไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับแค่นี้สิ่งที่ระวังมีแค่นี้นะครับ ผู้ชมดูใกล้ๆนะครับฟองออกมาแบบบึ้มๆเลยนะครับนี่คือน้ำที่ปนกับออกซิเจนแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนเก่งกาจอะไรผู้ชมผมก็แค่คนขี้ดื้อคนหนึ่งนะครับที่มีความงกก็เลยสรรหาทำไอเดียอะไรแปลกๆให้ผู้ชมได้ชมกันแบบนี้แหละใครที่อยากดูการทำหัวเจ็ตแบบแรกๆนะแบบแรกๆที่ใช้ท่อสามทางนะครับใครที่ไม่อยากเล่นไฟนะผู้ชมจิ้มได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะแปะไว้ให้นะ ส่วนใครที่ชอบแบบประหยัดสุดๆแบบนี้ ก็ทำตามแบบนี้ได้เลยคันมักจังไหนกดไลค์ให้จึกนึงจึกเดียวนะครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งแค่นี้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วนะ